สวัสดีค่ะ ใหม่-ดาวิกาค่ะ วันนี้ใหม่จะมาตอบคำถามจาก Google ค่ะ น้ำหนัก ไม่รู้ค่ะ <laughs> นี่จริงๆ เพราะว่าใหม่ไม่ได้ชั่งน้ำหนักมาแบบหลายปีมากๆค่ะ แต่ก็อยู่แบบประมาณเลข 5 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนสูง 175 ค่ะ เพิ่งสูงขึ้นด้วยเมื่อแบบไม่นาน ไม่กี่ปีมานี่คือสูง 173 อยู่ๆก็สูงขึ้น 2 เซน การศึกษาเรียนที่มหาวิทยาลัยดอนเมืองค่ะ แล้วก็ม.ปลายที่ เกวลี International School ค่ะ แล้วก็ ปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยรังสิต แล้วก็ล่าสุดเพิ่งจบปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยรังสิตเหมือนกันค่ะ จากการ research ของใหม่นะคะ ก็คือ ใหม่ถามคนที่แบบสนิทหรือคนรอบตัวใหม่ว่าแบบ คิดว่าใหม่เป็นคนยังไงอะไรเงี้ย ทุกคนก็จะมองหมดเลยว่าถ้าไม่รู้จักใหม่จริงๆ ทุกคนจะคิดว่าใหม่เป็นคนที่แบบเข้าถึงยาก แบบไม่กล้าเข้าไปคุยกับใหม่ เพราะไม่รู้ว่าใหม่แบบ จะเป็นคนขี้เหวี่ยงขี้วีหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ แต่พอทุกคนที่ได้รู้จักใหม่จริงๆ ก็จะรู้ว่าใหม่แบบ 100% กับเพื่อนมากๆค่ะ แล้วใหม่ก็เป็นคนที่แบบชิลมาก ง่ายมาก แล้วก็เป็นคนที่แบบชอบอะไรที่มันสบายๆ ธรรมชาติธรรมชาติหน่อยค่ะ น่ารักเท่าโลกค่ะ น่ารักเท่าโลกค่ะ คนถามเยอะมาก เป็นแบบ topic หลักๆเลย คือใหม่ลองมาแบบ ลองศึกษาร่างกายตัวเองมาแบบตั้งแต่แบบเริ่มเข้าวงการใหม่ๆจนถึงตอนนี้ก็ เริ่มรู้ว่าการที่เราจะดูแลหุ่นมันต้องสุดท้ายแล้วมันคือการสุขภาพดีค่ะ คือเราต้องเอาสุขภาพตั้งไว้ก่อน แล้วก็หลังจากนั้นก็คือความ balance ดูแลหุ่นก็คือความ balance ค่ะ สไตล์เหรอใหม่เป็นคนที่ชอบอะไรคล่องตัวนะ ใส่อะไรที่สบายด้วย แล้วก็ออกแนว street street หน่อยค่ะ อย่างชุดวันเนี้ยที่ใหม่มาถ่ายเนี่ยก็เป็นชุดที่เวลาไปต่างประเทศเนี่ยใหม่ได้ใช้แน่นอน เพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบมันเท่แล้วมันก็มีสไตล์มากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ส่วนรองเท้าชอบมากๆอยู่แล้วด้วย รองเท้าเหรอแน่นอนค่ะ ต้องโอนิซึกะอยู่แล้วค่ะ รองเท้าก็คือ นอกจากที่จะแบบ ทำให้เราใส่สบาย support เรา support ทุกๆกิจกรรมที่เราทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะต้องมีสไตล์ด้วย แน่นอนจะต้องแบบใส่แล้วดูเท่ ดูสนุก ดูแบบสมวัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือ ต้องตอบโจทย์เราในหลายๆด้าน ดังนั้นก็คือโอนิซึกะไม่ใส่อยู่แล้วค่ะ ผู้ชาย ผู้ชายเลย แมนสุดๆค่ะ เล่นกีฬา แล้วก็ ตัดผมสั้น <laughs> เป็นเด็กผู้ชายอะไรเงี้ยเป็นเด็กผู้ชายที่ทุกคนเจอแล้วก็จะบอกว่าแบบโตขึ้นต้องไปประกวดนางงามนะลูกอะไรเงี้ยแต่แบบตอนนั้นคือแบบเฟี้ยวมากคือเหมือนแบบ ไม่เอาจะเล่นกีฬาจะวิ่งจะเตะบอลอะไรเงี้ยค่ะตอนเด็กๆก็คือถ้าใครเจอใหม่ตอนเด็กอาจจะแบบ เด็กอะไรเนี่ยอะไรเงี้ย
กา create วันทอง
เป็นบทที่ภูมิใจมากแล้วก็ดีใจมากที่ได้เล่นเป็นวันทองค่ะก็คือรู้สึกว่าเราได้แบบ ส่ง message ไปบอกทุกคนว่าแบบวันทองไม่ได้สองใจอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกภูมิใจมากๆแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับขอบคุณทุกคนที่ติดตามวันทองนะคะ
บ้านหมุน
<gasps> ดีขึ้นแล้วขอบคุณมากค่ะ ดีขึ้นค่ะดีขึ้นเรื่อยๆตาม step ค่ะ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเลยค่ะแค่ตื่นมาตอนเช้าแล้วบ้านหมุนเองค่ะแค่นั้นเลยค่ะโดยที่ไม่รู้สาเหตุค่ะน่าจะแบบซวยนิดนึง
ถ้ามีใครตัวจริงสวยไหม
ตอนนี้ต้องถามคนที่เจอใหม่อ่ะ
สวยค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ คือแบบใหม่แบบ ก็หวังว่า
มีคนชมว่าสวยเยอะขนาดไหนเลยอะ
ก็พอมีบ้างค่ะพอมีบ้าง แต่หวังว่าแบบคนมาเจอตัวจริงแล้วจะแบบไม่ผิดหวัง
ใหม่ดาวิกา คาเฟ่
มิสตาคาเฟ่ค่ะอยู่แถวสายไหมนะคะเปิดบริการทุกวันยกเว้นวันจันทร์ค่ะเปิด 10 โมงถึง 6 โมงเย็นค่ะเชิญนะคะ <laughs> ถ่ายรูปมาแชร์นะคะแล้วก็แท็กใหม่ไปด้วยใหม่จะเข้าไปดูค่ะ
ใหม่ดาวิการ้องเพลง
พักก่อนเลย เก็บ เข้ากล่องก่อน <laughs> คือถ้าแบบผู้ใหญ่ไม่บังคับจริงๆใหม่ไม่กล้าร้องอ่ะแบบทุกคนให้คือมันเป็นสิ่งที่ใหม่แบบไม่มั่นใจเลยอะค่ะทุกคนใหม่แบบรู้สึกว่าใหม่อะ ให้ใหม่แสดงเถอะให้ใหม่ทำอะไรอย่างอื่นให้แบบเต้นก็ได้อะไรเงี้ยแต่ถ้าร้องเพลงคือขอเป็นอย่างสุดท้ายอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าตอนนี้มันก็เริ่มดีขึ้นนะหมายถึงว่า ก็เริ่มมั่นใจขึ้นในระดับหนึ่งแต่ว่าก็ขอเป็นนักแสดงดีกว่าค่ะ
ใหม่ดาวิกา
โบ๊กเหรอคะก็
ขึ้นบอกว่าไทย
เป็นปกโว้กขึ้นมา หลายหลายปกแล้วค่ะหลายหลายหลายเล่มแล้วก็รู้สึกดีใจทุกๆครั้งอะค่ะทุกๆครั้งที่ถ่ายก็รู้สึกแบบว่าเป็นอะไรที่ ดีใจเพราะมันก็จะเป็นมุมมองอีกมุมที่แบบคนได้เห็นใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็ดีค่ะชอบ ใหม่ขอฝากปก VogueMore ด้วยนะคะฉบับพฤศจิกายนค่ะฝากด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ Vogue Thailand ด้วยค่ะ